เอาเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็อ้อยแล้วก็สิเลี้ยงอ่าเลี้ยงเนี่ยติเฮ้อ
คนยังไงเนี่ย
อ่าลาบเนี่ย
แบบเนี้ย
ทั้งมีปลาพร้อมเด้อพี่น้องเด้อบัดนี้ก็ อ่ามากินกันอ้อยถ้าแก่กันแล้วเนี่ยเป็นมื้อสุดท้ายเนาะต่อสู้กันมาตั้งแต่พอท่านในปีใหม่เนาะพี่น้องเนาะ จนมาถึงเดือนมีนาเนาะพี่น้องเนาะ อ่ามื้อนี้ก็ได้ เอาเนี่ยงัวมาเลี้ยงสังสรรค์กันอ่ะไม่คนมากินหลายคนเนาะพี่น้องเนาะซุมคนงานน้ำกันล่ะพี่น้อง
เฮ้ยไปวิ เฮ้ย
ซุมมียิงด้านนอก อ่าผู้ชายอยู่ด้านในแล้วจะออกไปด้านนอกคือเก่าเลยพี่น้อง เดี๋ยวก็ติดตามไปเบิ่งนะพี่น้องเนาะ
เอาเจ้าสมมาจูด้วย เจ้าสมอ่ะ
อ่า ตอนนี้กำลังลาบเนื้ออยู่
มีหอมบ่
ซอยจุพี่น้องซอยจุ มาเด้อพี่น้องเด้อกำลังซอยจุอยู่
ข่อยมักกันละเจ้าสม
อ่าซอยจุซอยจุอ่า ได้เลยได้เลย
กินทั้งสมทั้งคุ้มอยู่แล้ว
อ่า เดี๋ยวยืดกล้องไปจังไหนก่อน
จุจุไปจุจุจุ
อ่า
ปีหน้าไม่ก็พอกันมัน
อยู่หน้าฟ้าไม่
ปีหน้าผมเด้อพ่อ
เออพี่นาพ่อกันให้เก่า
ยางสาบกันยิ้มกันใส่กันซื่อๆแล้ว
มาเก่ามาเก่า อ่า
บอกเจ้าแน่ใน YouTube เจ้า ปีหน้าผมเด้อพ่อนะ
อ่า อ่าพี่น้องมาปีละเทียเนาะป้าอ้อยเนาะพี่น้องเนาะตัดปีละเทียเนาะพี่น้องอ้อยแล้วเมื่อเช้านี้แล้วประมาณสามสี่โมงเช้า
เอาไปมันน่ะ เอาพูดบนเนาะ
อ่ากาเฮ็ดสู่กันมาได้ประมาณจัก
พูดบนเนาะ
สามเดือนนะพี่น้องเนาะอ่าอ้อยก็แล้วพอดีทั้งอ้อยไฟใหม่ทั้งซอเปียกนะพี่น้องเฮ็ด อ่ามาเรื่อยๆ ตอนนี้เฒ่าแก่เพิ่นกะซื้อเนี่ยมาเลี้ยงกันอ่าสังสรรค์กันเนาะพี่น้องเนาะผู้หญิงคงสิกินเบียร์อยู่ด้านนอก
มีเพียเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่ทันออกไปตอนนี้อ่าไทยในครัวนะพี่น้องเนาะไทยอยู่ครัวอยู่
นี่ตับสดไอวะ
อ่าอยู่ครัวอยู่หยังกำลังซอยจุอยู่พี่น้อง
ยังบ่เราไปไปไก่ ไปไก่ยังบ่
ไม่ไกลมากดิ
อืมไปไก่มา
อ่าซอยจุซอยจุ
ไปไก่พูดอ่ะ ไปไก่กันมา
อันนี้ก็เป็นอ่าลาบเนี่ยนะพี่น้องเนาะเนี่ยงัวเนาะ อันนี้ก็เป็นเครื่องในพี่น้องเครื่องใน
เจ้าเบี้ยนี่เจ้าขุมบ่ มีเพีย ความมันเจ้าสุ่มเนี่ย
อันนี้ก็ซอยจุเลยซอยจุเลยเนี่ยอันนี้นี่ซอยจุพี่น้องแก้ว
เพียใส่สุ่มอยู่
แก้วบีกระเบียนะพี่น้องเนาะ
เอามาไปสิ มึงเลย ไปไก่
สามร้อย
โอ้เสียงมันไกลเลย
ตำบักหุ่งต้นพัน
อ่า
เอามามามา มามา
โต้จะว่าไปจะว่าเต็มพันเนี่ย
สายจูกันเนี่ยไหม
ยังว่าด้วย มามามา
มามามาเข้ามาเข้ามา
สายจูกันน่ะ
มามามา
เอา พวกเบียร์เราอยู่ข้างนอกด้วยเบียร์เราอ่ะ อยู่ด้านนอก
จุจุจุ
จิ้มจิ้ม
อ่า
โอ้ยแม่เอ้ยเมื่อใดก็เบ็ดแก่ทุกมือ
เออเอานี่ก่อนนะ
เอาเข้ามาหลายมาซอยจุน้ำกันหลายๆคน
เออใส่เลย
เอาแล้วก็หันหน้ามาใส่กล้องนะ
เคลียร์เงินเคลียร์ครับ เป็นยังเนี่ย
มันตีลงว่ะ
กินลงไว้ครับโอ้ไปแต่ไป
อ่า
กูบอกไปคนลงมา
ไล่ออกตัว
ตอนนี้กำลังกินซอยจุอยู่
ไล่ไหลก็ไล่ออกด้วย
เอาเอาพูดมาห้องไหม
พี่น้องเนาะ อ่าซอยจุอยู่
มันไม่ได้แกล้งวะ
แม่นไปไป
ไป
ไปกินไปถือเอา
เอาลองแล้ว
ข้ามมันแคบเลยอยู่นี่ไหม
แม่น
เออมันแคบเดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไปด้านนอก
แล้วบนทุกอย่างแล้ว
ไปไปด้านนอก
เอาเรียบไปแล้วไหม
เอาตัวเข้าไปน้ำเลย
มา
เอาเคียงมาน้ำ กระทะนี่กระทะอยู่ไหนเนาะ
เราเสียวเลียดใส่อยู่เอาเบิ่ง เดี๋ยวใส่ข้างนอกหรอก
ไปใช้ข้างนอกก็ได้
ไปปรุงข้างนอกก็ได้หรอก
เขาเจ้าต้ม
แล้วปรุงก็ยังแล้วหมดแล้ว
อ่าไป
ตายกับเบียร์เซนอไปเนาะ
เอามีดไป
สากกะอยู่พุ่นเด้ทั้งรถพุ่นเด้ อยู่กะซาถ้วยทั้งรถ